ได้รับความไว้วางใจจาก ผู้บังคับบัญชาเหนือตนตามลำดับชั้น เป็นผู้มีศักดิ์และเป็นผู้มีสิทธิ์ ก็บัดนี้ท่านพระครูเมตตามงคลวิเศษ ดร พระครูสัญญาบัตรที่ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงยันพิเศษ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สำหรับมงคลโอกาสที่สำคัญ ที่จะได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นต่อไปนี้ ก็จะได้ ก็จะได้เจริญพรเชิญคุณวิภาคล้อเล็ก เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นศาสนาพิธีกร เพื่อเข้าสู่พิธีการขั้นตอนที่สองภายณโอกาสบัดนี้ แล้วก็จะได้ เจริญพรเชิญ นางสาวสุภพิชยาณสมศก ผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนาจะได้เป็นผู้อ่านพระคาถา พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ พระสงฆ์ท่านนั้น เจริญชัยมงคลคาถา ในการ พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์พระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ ดร ได้ตามสืบไปเจริญพรคุณ วิภาคล้อเล็ก เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามสืบไป
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับตั้งใจสมาทานศีลและรับศีลพร้อมกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนั ทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขา ตังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ขอกราบเรียนท่านพระมหาเถระ ท่านพระเถระนุเถระทุกรูป ซึ่งอยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ พร้อมทั้งขอโอกาส พระเดชพระคุณท่านพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะเขตทวีวัฒนาเจ้าวาดวัดวิศิษฏ์บุญญาวาส พระเดชพระคุณผู้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า เลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จากพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาด พระอารามหลวงชั้นเอก เป็นพระครูสัญญาบัตร เทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ณโอกาสอันเป็นมงคลต่อไปนี้ ขอเจริญพรเชิญ นางสาวสุภวิชยาณสมศก ผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา จะได้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญ ในการอ่านพระบัญชาพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์พระสังฆาธิการณโอกาสบัดนี้ขอเจริญพรเชิญนางสาวสุวิทยาณสมศก
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดประทาน เลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา ตามบัญชีรายนามพระครูสัญญาบัตร ผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ บริหารกิจการสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ตามมติมหาเถรสมาคม สมควรได้รับเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อนพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ วงเล็บวัชรินทร์ วัดวิศิษฏ์บุญญาวาส เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร ตำแหน่งพระครูเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ชั้นเอก เป็นชั้นพิเศษ ขอจงเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองห้าหกแปด สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม
โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวันธโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะริโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง คัปปะโตปโมทติสุนันตาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปตากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิ
บัดนี้พระสงฆ์ผู้ดำรงสมณศักดิ์ ได้เจริญชัยมงคลคาถาสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ด้วยเถระบัญชาสังฆานุมัติ ของท่านพระครูเมตตามงคลวิเศษด็อกเตอร์ พระครูสัญญาบัตรเที่ยงผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ได้มีเถระบัญชาสังฆานุมัติเจริญพรเชิญ คุณแม่กิมเล้งสงวนไว้ท่านแรกเลยในการในการถวายกัปปิยภัณฑ์ พร้อมด้วย ท่านผู้อำนวยการสุรวิทยาสมสน พร้อมด้วยท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตทวีวัฒนาสองท่าน และก็คณะศรัทธาสาธุชน ที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้เจริญพรทุกท่าน ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะในเขตพื้นที่เขตทวีวัฒนาเจริญพรโยมอนุโมทนาลุกขึ้นมาถือว่าพวกเราเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีกุศลคุณแม่เดี๋ยวรอแป๊บแม่ถ่ายรูปอยู่ คุณแม่กิมเล้งสงวนไว้นี่โรงมารดาของหลวงพี่พระครูเมตตามงคลวิเศษด็อกเตอร์นะ ท่านน้อมถวายกัปปิยภัณฑ์และเจริญพรนะกลับเข้าสู่ที่เดิมของตน พระสงฆ์ทั้งนั้นได้อนุโมทนา รักษาวินัยอยู่ประจำทุกวัน
ปิติไหมคะ ปิติไหมคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเน อโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ หิยาติปิโส อัตถะโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพ หิยาติปิโส อัตถะโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสขิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสขิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสขิภวันตุเต
พิธีเจริญชัยมงคลคาถานะครับสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับไหว้พระพร้อมๆกันก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ก็บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง ซึ่งมีท่านพระครูโกมลสิทธิธรรม เจ้าคณะแขวงทวีวัฒนาวัดโกมลพุทธรังสีเป็นต้น ได้เจริญชัยมงคลคาถา เนื่องในพิธี พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ของท่านพระครูเมตตามงคลวิสิทธิ์ด็อกเตอร์ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ ถวายมุทิตาสักการะ ต่อท่านพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ด็อกเตอร์ พระครูสัญญาบัตร เทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษดังนั้น ณ โอกาสบัดนี้ก่อนที่จะได้เปิดโอกาสให้บรรดาข้าราชการและ บรรดาศรัทธาสาธุชนนะ ซึ่งมีนางสาวสุภวิทยาณสมศพเป็นต้นเป็นประธาน จะได้น้อมถวาย มุทิตาสักการะต่อท่านพระครูเมตตามงคลวิเศษเป็นลำดับลำดับไป สำหรับ การพระราชทานสมณศักดิ์ก็ดี การพระราชทานเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ ผู้ปฏิบัติหน้าที่และสนองงานกิจการงานคณะสงฆ์ และการพระศาสนาก็ดี ถือว่าเป็นโบราณราชประเพณี ที่ องค์สมเด็จพระกษัตริย์ธิราชเจ้าในทุกพระองค์ จนถึงพระองค์ปัจจุบันก็คือพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือว่าพระองค์ท่านเป็นองค์เอกอัครศาสนุปถัมภก ยอดยกพระพุทธศาสนา ก็จะมีมากมายหลายวิธีการที่จะเป็นการ ยอยกพระพุทธศาสนาหนึ่งในนั้น ก็คือการถวายสมณศักดิ์ หรือที่เรียกกันอย่างเป็นทางการว่าทรง พระกรุมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์บ้าง พระราชทานตั้งสมณศักดิ์บ้าง เลื่อนชั้นพระสังฆาธิการหรือเลื่อนสมณศักดิ์บ้าง ในการนี้ในทุกๆปีเราก็จะสังเกตเห็นว่า มีพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ ผู้บริหารกิจการงานคณะสงฆ์และการพระศาสนา ในทุกระดับนะ ก็คือตั้งแต่ระดับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหลวงวัดราชขึ้นไป จนถึงกรรมการมหาเถรสมาคมจนถึง พระมหาเถระผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญสำคัญด้วยกัน ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลวโรกาส ที่ ประชาชนคนชาวบ้านในเขตบุญ ของวัดวิศิษฏ์บุญญาวาสเขตทวีวัฒนา ที่จะได้มีโอกาส น้อมถวายมุทิตาสักการะ ต่อท่านพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ด็อกเตอร์ ต่อพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ด็อกเตอร์ ว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่ง มงคลนะ จริงๆแล้วนี่ นะแต่เดิม พวกเราพวกท่าน ก็มักจะเงี่ยหูฟัง ข่าวสารในส่วนของการพระราชทานสมณศักดิ์ก็ดี หรือการเลื่อนสมณศักดิ์ก็ดี การสถาปนาสมณศักดิ์ก็ดีเราฟังข่าวอยู่ นะฟังข่าวอยู่ว่ามีกำหนดการในวันนั้น มีกำหนดการในวันนี้ นะก็ขอให้เข้าใจกันเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียวกัน เมื่อคู่นี้ พระเถรานุเถระ ซึ่งมีท่านพระครูโกมุตสิทธิการเป็นต้นเป็นประธาน ได้เจริญชัยมงคลคาถา บทหนึ่งซึ่งสำคัญที่จะสามารถหยิบยก
ขายวัดอุดมรังสีไปตวง
และสาธกมา
ขายไปตวงแล้ว
เพื่อที่จะประกอบในพิธีการขั้นตอนต่อไปนี้ว่าเวลาใดๆก็ตาม
ซื้อแสนห้าขายเก้าพัน นิคอนตัวเนี้ย
ที่เราปรารภจะประกอบคุณงาม
ดีดามเพชรขายไปแล้วตัว
แต่แต่ว่าถ่ายไปหลายแสนช็อตแล้วนะ
ความดี เวลานั้นถือว่าเป็นเวลา
แสนเดียว
แสนเดียวนะ
แห่งช่วง
แสนก็เจ็ดพัน
แสนเจ็ดพันเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เป็นมงคลนะเรียกว่าวันเจริญฤกษ์
เดี๋ยวยืนหน้าหน้า
ฤกษ์ดีงามดีขณะดีรุ่งดีสมัยดียุคดี
ขาย
นะดังนั้นจึงมีคำหนึ่งซึ่ง พระเถรานุเถระได้สังวทยายเจริญชัยมงคลคาถา สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง นี่ถือว่า เป็น พุทธพจน์นะบทบาลีที่ ท่านพระครูโกมุตสิทธิการ พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ขออนุญาตตั้งเลยนะขออนุญาต
ทุกรูป ได้เจริญชัยมงคลคาถา เนื่องในพิธีการขั้นตอนที่สำคัญ
พอดีพอดีเปลี่ยนเลนส์อะไรแล้วเลยต้องใช้สองกล้อง
สรุปความได้ว่า ฤกษ์และยามสำคัญเมื่อวันไหน
เพราะอะไรนี่เลนส์วาย นี่คุมหมดเลย
เป็นอย่างไรฤกษ์ยามตามนั้นหนา ถึงเคยมีดีแน่แต่ก่อนมา ควรถือว่าเป็นการได้ สิ่งสำคัญวันนี้นี่ละหนอ ทั้งหมดก็ดีดียิ่งนักเอ๋ย คือฤกษ์งามยามดีวันที่เอ๋ย
ต้องลงกว้าง
จึงควรเอ่ยได้ว่าดีกว่าใคร
เต็มที่เลย
ดังนั้นในวันที่สามสิบ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี แห่ง ประชาชนคนชาวบ้านในเขตบุญของวัดวิศิษฏ์บุญญาวาส ที่จะได้มีโอกาสที่พร้อมน้อมรับ ถวายการต้อนรับถวายมุทิตาสักการะ ต่อท่านพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดวิศิษฏ์บุญญาวาส และเจ้าคณะเขต ทวีวัฒนา
เดี๋ยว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 ครับ
ในฐานะ
ขอขอกล้องวิดีโอหน่อยครับขอกล้องวิดีโอนิดนึง
สักครู่หนึ่ง โยมบอกยิ้มได้มานานแล้วอาทิตย์ละก่อน
พี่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 หลบหลบนิดพี่พี่นั่งลงนิดนึงบังใบบังข้างหลัง
สยามเมืองยิ้ม
หลบหลบนิดนึง หลบหลบนิดนึง
รอยยิ้มเย็นๆเป็นแบบอย่าง
ขออนุญาตครับ
สรรสร้างไมตรีดีนักหนา รอยยิ้มเย็นๆเป็นบุญตา อาจเยียวยาโรคจิตถอนพิษใจ ไม่จำเป็นดอกหนาใครอยากยิ้ม เพียงทำใจให้อิ่มก็ยิ้มได้ ใครจะหารอยยิ้มที่ถูกใจหาเท่าไหร่ ก็ไม่อิ่มเท่ายิ้มกันเองนะโยมนะ
เรียบร้อยนะอาจารย์
ยิ้มกันเข้าไว้
ครับครับ
เพราะว่ารอยยิ้มเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ใช่ใช่
ใครว่ายิ้มเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ เนี่ยแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับครับโอ้โหนะ
ก็ยัง
สว่างสว่างเคลียร์นะภาพภาพแสงเคลียร์
ได้ทรงตรัสไว้เป็นพุทธพจน์ว่ารอยยิ้มนี่มันเป็นเครื่องหมายหรือเป็นสัญลักษณ์
แหมวันนี้วิดีโอทำงานหนักที่ วิดีโอทำงานหนักที่แคบ
ของคนที่เก่งกล้าสามารถ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยชัดเจน นะที่กระสาระชาดก
สวัสดีครับ
นาโสจนายะเทวนายะ
สวัสดีสวัสดีครับ
พุทธพจน์ว่าอย่างนี้นะ ใครได้ใจความว่าบุคคลนี้พึงได้ประโยชน์ใดไม่น้อยหนึ่ง ด้วยความคร่ำครวญถึงโศกสันยิ่งยิ่งนักแล ในนามของท่านพระครูเมตตามงคลวิสิทธิ์ด็อกเตอร์ ต้องขอเจริญพรขอบคุณ ต้องขออนุโมทนาบุญขอบใจ พนักงานท่านเจ้าหน้าที่ ที่สังกัดในหน่วยงานราชการทุกภาคส่วน
ขออนุญาตขออนุญาตนิด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ และในส่วนของผู้บริหารสถานศึกษา
อย่ายืนข้างเดียวกันอาจารย์นะ
ในเขตทวีวัฒนาทุกท่าน ที่สำคัญนะจะมีสิ่งไม่ได้ ในส่วนของพนักงานและเจ้าหน้าที่ ในส่วนของสำนักงานเขตทวีวัฒนา ซึ่งมีนางสาวสุขพิชยานาสมสด เป็นต้นเป็นประธานนะก็ขอเจริญพรขอบคุณ ก็ขออนุโมทนาบุญขอบใจทุกท่านในขณะเดียวกัน ขอกราบขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณขอขอบคุณขอขอบใจ ท่านพระมหาเถระ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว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 ขอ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 โอกาสแป๊บนึงขอโอกาสนิดนะครับ
ท่านพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสงฆ์สาธิการทุกรูปนะครับ ที่ได้มีน้ำใจไมตรี มาร่วมงานในส่วนของเจริญชัยมงคลคาถา เนื่องในมงคลโอกาสที่ท่านพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ด็อกเตอร์ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นที่เจ็ด วันนี้ ท่านพระครูเมตตามงคลวิศิษฏ์ด็อกเตอร์ ท่านรับรู้เรื่องเข้าใจ ท่านก็ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวเพราะคนจะทำเท่าไหร่ แต่บุคคลที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เรียกว่าออกหน้าออกตาเลยไม่มีใครเดินไปกว่าคุณแม่กิมเลี้ยง สงวนไว้ แม่กิมเลี้ยงเนี่ยปีสองปีสามปีที่ผ่านมานะ ทิ้งกันมาหลายวาระแล้วคุณแม่ วาระที่หนึ่งพระลูกชายเป็นเจ้าคณะเขต
ครับครับ
วาระที่สองพระลูกชาย ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นพิเศษ โยมแม่รออีกวาระสามนะแม่นะ อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นแหละ นะ อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นแหละ
เดี๋ยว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 อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายถ่าย
แหม กิมเลี้ยงสงวนไว้ ยิ้มแป้นเลยโอ้โห
เดี๋ยวโทษโทษโทษ ไม่ทัน
วันนี้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแหมเมื่อคู่ดีนะ ท่านศาสนพิธีกรคุณวิภาคร้องเพลงบอกว่าสามรอบพอนะครับแม่กิมเลี้ยงบอก